สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน FC สุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับมื้อนี้แอดบุญผลาก็ได้มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครับ ติดกับต้นมะเดื่อเช่นเคยครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมครับ ความสวยงาม ของบ่อน้ำครับ ผู้หูแจ้งตาใสก็สิได้เห็นเนาะ นี่แหละเพิ่นมาเอาตัวเลขอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับผม บางเทื่อผมก็เห็นหลอกขาบงูอยู่ ผมก็ได้นำเสนอให้เห็นตัวเลขก็ได้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้ ตัวเลขอยู่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่มีครับพี่น้อง ส่วน พญาคางคกก็บ่เห็นครับมื้อนี้ครับเพิ่นไปจำศีลภาวนา ครับหลบลี้อยู่ครับ เพิ่นไปจำศีลภาวนาของเพิ่นครับ ดีแท้ดีว่าครับผมคางคกจำศีลครับพี่น้อง อยู่ในวังของพ่อปู่แม่ย่านี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เงียบสงัดหรือว่าสงบดีครับ ยังบ่ทันมีสายบุญสายฌาน ครับเขามาเยี่ยมชม ก็ได้ยินข่าวว่าได้โชคได้หมานกันอยู่ทาง พุ่นละทางไกลอยู่ครับผม เพิ่นก็สิบ่สะดวกมาตีครับ มื้อนี้ผมก็เห็นพ่อจ่ำเลยครับ ผมสิได้เข้าไปถามพ่อจ่ำอยู่ มื้อนี้ผมเห็นพ่อจ่ำมาแล้ว วางหันว่าถือกเด้ว่าเขาเด้พี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไป ถามไปไทย พ่อจ่ำเนาะ ว่า สิมีแนวทาง งวดวันที่ 1 ตุลาคมนี่สิให้พี่น้องพอได้เป็นแนวทางไปเอาเลขไปเสี่ยงกันบ่ ว่า มันสิเข้ากันบ่เนาะ เอาจังสันเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปถามพ่อจ่ำให้ นี่แหละครับชมบรรยากาศไปนำกันซะก่อนครับ ก็สวยงามตะการตาดีครับ ในวังคำชะโนด2วังคำชน อยู่ในบริเวณวัดป่าคำชนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับเด้อพิกัด ที่แอดได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันอยู่นี่ครับ ผู้อยู่ทางไกลทางต่างประเทศ ก็สิได้เห็นนำกันเนาะ ครับหรือว่าผู้อยู่ไกลเคียง บางเทื่อผู้อยู่ไกลเคียงก็บ่ได้มาจากเทื่อจังซี่ก็มีเลยครับผมก็สิได้เห็นเนาะ ครับโดดๆมาเทื่อนึงก็สิได้เห็นนำกันครับ เวลาบ่มีงานพิธีนี่ก็บ่มีไผ่น้ำหรือว่าฟองอากาศพุ่งขึ้นมาได้พี่น้อง ก็เงียบสงบดีเมื่อใดที่มีงานพิธีมี โต๊ะหมู่บูชา หรือว่าพิธีบวงสรวง มีการลายล่ำทำเพลงถวายพ่อปู่แม่ย่า ฟองอากาศในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ก็สิจวดจวดขึ้นมาได้พี่น้อง พุ่งขึ้นมาเลยครับหลายหน่อยก็แล้วแต่งานหรือว่า หลายหน่อยก็แล้วแต่องค์พญานาคราชเพิ่นสิแสดงให้เห็นเนาะ ครับผม สละเดี๋ยวผมสิไปถามพ่อจ่ำให้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม
วันนี้มื้อ 15 ค่ำเพิ่นสิมา
ครับ
แต่ว่าสว่างหนีเมื่อแล้วเพิ่นมาวานนี้เฮาบ่ได้อยู่
ครับ
บ่เห็นเพิ่นเอาไว้ให้
ครับ
อันบุญผลาได้เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้บ่มื้อนั้น
ไอ้ของ
คนอ้วนๆนะขาวๆนะ
ผมบ่ได้เอาไป
ที่เขาไปให้นะ
เออบ่ได้เอาไว้
เป็นร่างแม่ย่านาคีเวียกเนี่ย
เด้โอ้คันรู้เอาไว้เนี่ย
เพิ่นบ่มีผัวนี่นะ บ่อีหลีรออีหลีอันบริวารเพิ่นสองคนทหารเพิ่นมานำบ่อีหลีแล้วบ่บายคนเด้อ
ครับ
เพิ่น
ครับ
พอจำบ่ได้หลายเด้อว่าได้จากหมื่นบ่ได้ 70,000 บ่
ครับ
ว่ามันบ่ได้หลาย เพิ่นเอาเงินใส่กระเป๋าไว้200
ครับ
ก็บ่ได้ว่าหยังดอก
ครับ
วันนี้เอาคักเด้อมาหยิกเพิ่นเอามือมาใส่ก็หยิกมือเพิ่น
ครับ
อันสองคนก็หยิกมือคันจะแท้เยี่ยวเอานี่เป็นหมาเขาซั่นเนี่ย
ครับ
ปล่อยเลยเด้อท่านบ่ผิดว่าซั่นเนี่ย
ครับ
แต่บ่กลับบ่ขึ้นบ่ลงว่าซั่นเนี่ย
ครับ
บอกเลย
407
บ่อันงวดมันวางมันออกมาแล้วนะ
อ๋อครับอ๋อวางออกมาแล้ว
สว่างสว่างมาเอานะ
ครับเมื่อวานก็สว่างก็มาอยู่
เมื่อวานนี่สว่างมาแต่บ่เห็นรหัสเพิ่นเดียวเนี่ย
ครับเพิ่นเอาไปนำคือถูกไหมโอ้ยเสียดาย
แต่ว่าเพิ่นให้ไว้คักกว่านี้แล้วแต่เก่าแนวปู่แนวยาเฮานี่เพิ่นบ่ลำไรกับหนึ่งเพิ่นบ่ลำไรแล้วว่าหนึ่งเพิ่นบ่ให้โด่งให้ดังเด้
ครับ
เว้าคือบ่ให้คนเสียนี่นะ
เออครับผมเออ
อย่าให้มันเสียมนุษย์ แต่ว่ามนุษย์นี่ตาแหลมเขาเจ้าเอาเนี่ยตาแหลม
เออครับ
แต่ว่ายกนี่รู้สึกว่าจะถือหลายอยู่เพราะว่าบอกว่า คนเขาเจ้าของมาเขาเหน็บเงินให้เขาเอาลงตู้ให้เป็นร้อยใช่ไหมบอก
ครับ
คือให้เป็นร้อยที่ก็เลยว่าเอออย่าเฝ้าหนีเมื่อเด้อลูกหลาเดี๋ยวให้โซ่ให้เอาโทรศัพท์ออกมา
ครับ
ก็พิมพ์2พิมพ์0พิมพ์9ดอกจันพิมพ์9พิมพ์3พิมพ์5
ครับ
วงเล็บไว้ตาจ้ำคำชนเขียนซื้อเลยเด้อบอก
ครับ
ทุกคนทุกคน
ครับ
แต่ว่าเสียเอาหรือว่าเอาเท่านั้นละ
ครับ
มันอยู่กับโศกไผ่โศกมันคือเขา
ครับแม่นแล้วครับ
แต่หนองหานนี่รู้สึกว่าได้หลายเติบอยู่
ครับสิทยอยมาอยู่ดอก
ฮะ
พอติดฝนเนี่ยเมื่อวานกับฝน
ซุมหนึ่งเขาเจ้าได้หลายเติบแต่งวดก้อนผุนแต่งวดอันแต่งวดก้อนๆผุนเขาโทรศัพท์มาบอกว่า เขามาหานำมาปางเอานางล้ำพร้อมคนที่มาถวายใบสีพร้อมมาได้หวยน้ำพ่อท่านว่าฉีดยาเข็มที่สองวันล้อฉีดยาเข็มที่สองสิมาว่าท่าน
ครับ
อยู่ไกลเติบอยู่ย่านซุปพวกพุ่นละอันพวกอันจังหวัดตาก
ครับ
เขาที่มาหาอยู่หรอกมาทยอยมาอยู่ละงวดที่มานี่แต่งวดใกล้จะออกพรรษางวดออกพรรษากับงวดออกกฐินเนี่ยมันคักอะ
ครับ
ออกพรรษาแล้วปั๊บเนี่ยคนที่ได้
ครับ
ไฟรถบ่ปิดบ่ตารถบ่แม่นั่นเนาะ
ปิดเนี่ยอันสะท้อนครับผม
เอาแค่ละบ่อย่าเว้าเหรียญบ่เว้าเหรียญ
ครับ ครับครับ
เฮ้ยจำผีบ้าว่าบ่ถึงเที่ยวเที่ยว
ครับเอาตัวใดก็พอจำเอาอีกทีหนึ่งเอา
สา
ถ่ายคลิป
มไอ้ก็40 407
407
407
ครับผมเอาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
รถทัวร์407เด้อชื่อไว้
ขอบคุณพ่อจำหลายๆครับผมครับครับ นั่นแหละเนาะพี่น้องพ่อจ่ำก็ ให้คักให้แน่เลยในแนวทางบัด
โอ้ให้เลยให้
ครับ
เพิ่นมาให้เลยนี่
ให้แท้ให้ว่าครับโอ้ยขนคิงลุก ซึ่งเว้าคลิปไปซึ่งไทย ไอ้รูปเหมือนของเมยาเนาะ ขนคิงลุกไปน้ำพี่น้องเลยนี่แหละบรรยากาศมื้อนี้ ก็มีพ่อจ่ำมาทำความสะอาด ครับ ครับแม่นได้มา พ่อจ่ำมาได้มาสร้างมาแปลงมาทำบุญทำทานพี่น้องเอ้ย ได้มีอยากมีกินตัวเนาะ ครับ เอาได้คักได้แน่ละ ขอบคุณ กับสกการะตีข้อง ลองเป่า ให้ม่วน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวังพ่อปู่แม่ย่าหรือว่าพญานาค ทุกรูปทุกนาม ได้รับทราบ บุญผลาได้ มาเอาตัวดีให้พ่อแม่พี่น้อง FC ให้ได้ไปซื้อไปหาเป็นแนวทางให้ได้กินได้อยากมีกินมีท่านตัวเนาะพี่น้อง ครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันตัวเนาะ คัน บ่มีตัวสิซื้อก็อย่าลืมแนวทางจากแอปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง มื้อนี้น้ำขึ้นหลายเว้ยพี่น้อง น้ำท่วมมองหันเลย ท่วมมองหากไม้มองรากไม้มองหัน รากต้นบักเดือพี่น้อง ครับก็เงียบสงบดีครับ ผมก็ได้มีโอกาสบางเทื่อก็ได้ทำความสะอาดครับผมตักสิ่ง พวกใบไม้หรือว่าสิ่งสกปรก ออกครับผม เห็นก็อดตักบ่ได้ครับผมทำความสะอาดไปเอาบุญไปพี่น้อง ไปใช้ก็ทำแต่ความสะอาดละผมก็ได้ วัดว่าอารามมีโอกาสไปวัดไปว่าก็เฮ็ดได้ทุกท่านทุกคนนั่นแหละครับผม อย่าปล่อยโอกาสอยู่ว่างๆคุยกันไปน้ำกวาด ลานวัดกวาด ทางขั้วทางห้องน้ำไปเรื่อยเอาบุญตัวพี่น้องเลยถ้ามีโอกาสถ้าคิดได้ไปเป็นเพิ่นว่า มื้อนี้มาบ่เห็นพญาคางคกเลยเห็นบ่พี่น้อง นี่ พญาคางคกบ่อยู่แล้วมื้อนี้ขนาดฝนบ่ตกก็ยังบ่อยู่เนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ฝนตกๆมาถาก ผมอยู่นี่เว้ย โอ้โห ก็เลยให้โชค ให้ตัวเรียกตัวมันไปเลยล่ะพี่น้องเมืองเอาเด้ออยู่ทองพญาคางคกนั่นแหละพี่น้อง ครับ อันทองพญาข้างทองนี่เป็นเพิ่นว่าอย่างก่อน คำบาลีเพิ่นก็ลืมเนาะ รู้จักแต่ภาษาอังกฤษ stomach นะจำได้ stomach นี่แหละพี่น้องบรรยากาศกัน ผู้ใดสิแวะเวียนมามื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับ ฝนบ่ตกห้ามทางดอกเด้อผู้ใดสิมาก็เรียนเชิญเจริญพรมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันกราบพ่อปู่แม่ย่าเอาภพเอาภูมินำกันพี่น้อง ครับพ่อจ่ำก็อยู่นี่แหละนี่เด้ ครับพ่อจ่ำก็ให้คักแล้วเด้ครับพ่อจ่ำก็อยู่อยู่ อ้าว
พ่อจ่ำก็บ่ได้หลาย
พ่อจ่ำก็บ่ได้หลายได้ 30,000 ใครอยู่ตัวนี้ ครับผม พ่อได้ซื้อปลาทูปูเข้มอยู่ตัวนี้ จบที่ศาลพ่อปู่แม่ย่าครับผม ผมมากับท่านได้จุดธูปจุดเทียนไหว้พ่อปู่แม่ย่าอยู่เดี๋ยวผมหลังจากนี้ผมก็จะได้เทียนกับธูปหลายพี่น้องมา ครับผมมีอยู่เทียนธูปไหว้ก็ได้ครับ เอาสำหรับเนาะพี่น้องคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผมก็สิจบคลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อสวัสดีครับ